สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาอีกรอบหนึ่งจ้า ตีจะเอาหยังมาให้เบิ่งค่ะ นี่ <laughs> ที่มีเก็บมาจ้าพี่น้อง ตื่นเต้นหลายจนสั่นค่ะพี่น้อง <laughs> บ่คิดว่ามันสิออกหลายปานนี้ค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วตีเก็บก็ประมาณสี่ห้าดอกเนาะจ้า แต่ว่าปีนี้ อู้ย พอดีเลยจ้ะ ได้ตะกร้าน้อย เอามันรถไป ติดในรถไปนำจ้ะ เพราะว่าไปส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนจ้ะ เนาะค่ะ ก็เลยคิดว่าจะเลยไปเก็บผักกูดนำเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็ไปเลาะเบิ่งนะคะ เพราะว่ามันสิออกช่วงนี้พอดีนะคะ ปีที่แล้วมันก็ออกช่วงนี้เนาะจ้ะเนาะ ตีก็เลยลงไปเบิ่ง พี่น้องเอ้ย ใจตีเต้นตุบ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  แบบอยากจะเก็บแฮง แต่ว่าตอนนั้นเก็บบ่ทันได้ค่ะ เพราะว่าหยังติ เพราะว่าเด็กน้อยเขาบ่ได้เข้าไปในห้องเรียนจ้ะ เนาะค่ะ มันก็อยู่ใกล้ๆกับหม่องไอ้สถานที่เนาะค่ะ หม่องบริเวณใกล้ๆโรงเรียนเนาะจ้ะ นะคะ เพราะว่าหม่องหั้นมันจะมี เขาเอิ้นหยังเกาะ เป็นเปียกไม้นะคะ เป็นกาบไม้ เป็นเศษไม้ที่เขาเจ้าเลื่อยเนาะจ้ะ เขาเจ้าเอาไปถมต้นไม้เนาะค่ะเนาะ แล้วทีนี้เห็ดอันนี้มันขึ้นค่ะ ทุกที่นะคะ ที่มีแบบอันเนี้ย แบบนี้ค่ะ เห็ดอันนี้จะมักขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตีก็จะไปจอบนะคะ ถ้าหม่องใดมันมีอันเนี้ย ตีก็จะลงไปเบิ่งเลยเนาะจ้ะเนาะ นะคะ แต่ว่าบริเวณโรงเรียน เอ้ย บริเวณโรงเรียนน่ะจ้ะ มันก็มีหลายหม่องนะคะ แต่ว่ามันมีหม่องนั่นแหละที่ว่าหลายกว่าหมู่เนาะค่ะเนาะ นะคะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งกันจ้ะ แล้วตีจะมาตัดขาทำความสะอาดนะคะ ตีเอาเศษอันมันมาอยู่ค่ะ เพราะเป็นเศษดินเศษอันนี้มา เพราะว่าหยัง พอดีตีมีเศษไม้ที่พ่อใหญ่เลื่อยนะจ๊ะ ตีจะมาโรยหลังบ้านเนาะค่ะ แล้วตีจะให้พ่อใหญ่สั่งใน eBay เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เทิงจะมาคุย เทิงจะมาโชว์จ้ะ ตีจะให้พ่อใหญ่สั่งเชื้อเห็ดอันนี้เนาะค่ะ ในเว็บไซต์ ใน eBay เนาะจ้ะ แล้วตีจะเอามาลองเพาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะถ้าเกิดว่ามันได้ผล ตีก็จะเก็บ ได้กินน่ะ ได้เก็บนะคะ เพราะว่ามันเครื่องก็ระยะเวลามันบ่โดนนำจ้ะ ปี 2 ปีอย่างหลายเนาะจ้ะ มันก็สิขึ้นแล้วเนาะ ถ้าอุณหภูมิมันได้ เครื่องก็อากาศสิ่ง อิหยังก็มันเชื้อมันขึ้นนะคะ มันก็จะได้แบบว่าเกิดได้เร็วเนาะจ้ะ นะคะ พ่อใหญ่บอกว่าถ้ามันเห็นต้น เห็นอันที่มันแบบว่าเฒ่าๆ หยังซี้ ให้ตีเก็บไว้แล้วก็เอามาโรยเนาะค่ะ ตีก็จะไปจอบเบิ่งค่ะ ตีก็เหลือไว้นะคะ เหลือส่วนที่เป็นดอกเล็กๆไว้ แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันจะใหญ่บ่ค่ะ ถ้าเกิดว่าฝนตกทุกมื้อมันอาจจะเน่าเสียได้ค่ะ แต่บ่เป็นหยังค่ะ ถ้ามันบ่ใหญ่ตีก็จะไปเก็บเอาเชื้อที่มันเน่านะคะ ตรงนั้นเนาะ เอาดอกที่มันเน่านะคะ เอามาลองเพาะอยู่บ้านเจ้าของเบิ่งเนาะค่ะ เราจะบ่ต้องออกไปเลาะทางอื่นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็อยากไปเลาะอยู่จ้ะ อยากไปหา อยากไปเห็นที่ว่ามันอยู่ในสถานที่แบบว่าในป่า ในหยัง ในเขาหยังซี้เนาะค่ะ อยากไปได้บรรยากาศแบบนั้นเนาะจ้ะเนาะ นะคะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ใหญ่หลายพี่น้อง ใหญ่แฮงจ้ะ ใหญ่มาก อันนี้ตีจะมาทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วจะรอพ่อใหญ่มาเฮ็ดซอสของไอ้เนี่ยค่ะ เห็ดเมอเรลให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นะคะ ตีต้องขอโทษพี่น้องเฮาด้วยจ้ะ ที่ว่าตีลงคลิปสั้นไปให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ บางคนอาจจะบ่มักเบิ่งคลิปสั้น อยากเห็นคลิปเต็มๆเลยจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าที่ตีลงคลิปสั้นไปก่อนคือตีตื่นเต้นค่ะพี่น้อง แล้วทีนี้ตีอยากให้พี่น้องเห็น คือจั่งตีเห็นเนาะค่ะ แล้วก็อยากให้เป็นช่วงเวลาเดียวกันนะคะ ก็คือแบบว่าตีก็อดใจบ่ได้ที่จะลงคลิปสั้นไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ ตีก็เลยลงไปนะคะ แล้วทีนี้ เพราะว่าคลิปยาวนะคะ ทั่วเฮาจะเอามา คือหยังกับพี่น้อง เอามาต่อคลิปนะคะ ไหนจะมาคลิปทำความสะอาดแล้ว ไหนจะเอามาเฮ็ดกับข้าวอีกเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เก็บมาแล้วลงเลยเนาะจ้ะเนาะ เพราะตีต้องมาเฮ็ดกับข้าว มาเฮ็ดวิธีทำความสะอาดให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำเนาะจ้ะ ตีก็เลยต้องจำเป็นต้องรอคลิป รวมคลิปก่อนเนาะจ้ะเนาะ นะคะ ถ้าเก็บมาแล้วลงเลยก็ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าตีอยากเอาเฮ็ดให้พี่น้องเห็นนำเนาะจ้ะ อันนี้ตีเอาเปียกไข่มาใส่ เฮ็ดจั่งใดพี่น้องจะได้เห็นใกล้ๆ แป๊บหนึ่งจ้ะ นี่เนาะจ้ะ อยากให้เห็นเด้อค่ะว่าหยังเด้อ อยากให้พี่น้องเห็นจ้ะ นี่มันจะมีเศษที่ว่ามันเป็นเศษไม้อยู่นำจ้ะ ตีก็จะตัดออกเลยเนาะ จริงๆ ถ้าแม่นเฮาบ่เอามา เฮาก็เอามีดไปตัด แต่ว่าตีก็บ่ได้เอามีดไปเนาะค่ะ บ่คิดว่ามันจะเจอเนาะพี่น้องเนาะ บ่คิดว่าเขาจะออกหลายปานนี้จ้ะ ปึ๊บ แต่ว่าปีนี้ออกหลายแฮงจ้ะ ปีที่แล้วออกบ่หลาย ปีนี้ออกหลายจ้ะ ก็เลยเฮ็ดให้ตีตื่นเต้นจักหน่อย เบิ่งสีหน้าสีตาโลดค่ะ มีความสุขหลาย ส่งรูปไปหมู่พ่อใหญ่เบิ่ง หมู่พ่อใหญ่ว่า ซุมเจ้าไปเก็บมาแต่ไส ว่าซั่นว่า พ่อใหญ่ว่า อุ๊ย หม่องที่ หยังเกาะ ลูกเจ้าไปเรียน ว่าซั่น นะคะ ตีก็จะเอาเศษเขาไว้ถ้าไปโรยหลังบ้านจ้ะ เพราะเรามีขี้เลื่อยอยู่นะ สะออนหลายพี่น้อง ตีละเป็นสั่นๆ อยู่จ้ะ พ่อใหญ่บอกว่าผ่าเคิ่ง ผ่าเคิ่งละผัดเนยเลยว่าซั่น เราจะรอให้เพิ่นมาเฮ็ดเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องซิมไปนำกัน เหตุผลหนึ่งสิแบบบ่ได้ลงคลิปเลยนะคะ บ่แม่นว่าเก็บมาแล้วลงเลย ก็คือแบบอยากเอารวมคลิปให้พี่น้องนำเนาะจ้ะเนาะ ข้างในเป็นฮูจังว่องอยู่จ้ะ เบิ่งพี่น้อง ออกมาให้เบิ่งแต่ละดอกเลยจ้ะ เบิ่งดู ความใหญ่ ความสวย ความงาม โอ้ย นี่ค่ะ มันมีเศษไม้ อันนี้มันขึ้นนะ เศษไม้นี่จ้ะ มันก็จะตัดออกไปเลย ที่แรกว่าแต่มีแค่จุ่มเดียวเด้อค่ะ ย่างเลาะอีกจักหน่อย บัดนี้ทีนี้มันไปอยู่ในต้นไม้นะคะ ตรงอันนั้นเนาะ ตรงดอกไม้น่ะ ป๊าด ติว่า หลายคัก เด็กน้อยเหยียบพร้อมเด้จ้ะ บ่แม่นอีหยังเด้ เด็กน้อยมันอยู่ไกลโรงเรียนนะจ๊ะ เด็กน้อยมันก็เหยียบเนาะ มันก็เล่นกัน เด็กน้อยมันแล่นนะคะ มันบ่ได้แบบว่าแนมเบิ่งอีหยังเป็นอีหยังเนาะ เขาเจ้าก็แล่นเล่นกันนะคะ เด็กน้อยมันบ่ฮู้ดอก ของกินได้บ่กินบ่ได้ นี่ค่ะ มันก็สิมีอันนี้อยู่ เชื้อมันอยู่ อุ๊ย ถ้าแม่นตีเพาะขึ้นเนาะพี่น้อง คือสิเก็บม่วนคัก คือสิแบบอุปุอะปะอยู่หลังสวนเจ้าของ ตื่นเช้ามาย่างเข้าไปเก็บเห็ดหลังบ้านเจ้าของ <laughs> ความสุขแท้ ได้หลายอยู่เด้พี่น้องนี่ บ่แม่นน้อยๆเด้จ้ะ เบิ่งดู แล้วไซส์เขาค่อนข้างใหญ่นำค่ะ บ่แม่นไซส์น้อยเนาะ สวยงามแฮง อย่างงามเลยจ้ะ อันนี้มีรูจ่องป่องเลยจ้ะ เห็นบ่ สอดกันเลย แต่เมอเรลเนี่ยค่ะ มันจะมีหลายสีนะพี่น้องเนาะ มันจะมีสีดำเมี่ยงเลยก็มีค่ะ สีเทา สีน้ำตาลอ่อนๆก็มีจ้ะเนาะ เมอเรลค่ะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับสถานที่นำเนาะค่ะ ที่คิดว่าเด้ แค่นี้คือก็มีแฮงใจมากมากมากแล้วจ้ะ ดีนะไปเจอไปจอบไหมคะ มันไปจอบดอก ไปลงไปเบิ่งอะนะ ถ้าบ่ไปลงไปเบิ่งอะนะ โอ้ย จักหน่อยก็สิเหยียบเล่นหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิบ่ได้เก็บละติก็ได้ เที่ยวเศษไม้เพิ่นมานำจ้ะ เราจะทำการเพาะเมอเรล จะเห็นฝรั่งเขาเจ้าเอาไปเพาะใส่แปลงผักไหมคะ แปลงผักสวนเขาเจ้าเนาะ เดี๋ยวติจะหาหม่องเหมาะๆนะคะ หาหม่องเหมาะๆแล้วก็เอาไปเสื่อมไปใส่เนาะ ดอกน้อยติกะเหลือไว้อยู่ เอาไว้ บ่ได้เก็บมาหมดซุดอกจ้ะ ดอกตะปูติเปียเพิ่นก็หลายอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ แต่ปีที่แล้วตีถิ่มดอกน้อยไว้บ่เหลือเด้จ้ะ มันเน่าแหม มันบ่ใหญ่ค่ะ มันบ่ใหญ่หน้าไปหลัง กลับไปเบิ่งอีกทีหนึ่ง อาทิตย์หนึ่ง ถิ่มไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง กลับไปเบิ่ง ดอกน้อยจั่งใดก็ดอกน้อยคือเก่า แล้วก็เน่าเสียไปเลยจ้ะ ตีก็เลยคิดว่าถ้าฝนตกใส่เพิ่นหลายๆนะคะ เพิ่นก็คือจะบ่ใหญ่เนาะ ถ้าอากาศมันเย็นนำ มันก็สิบ่ใหญ่นะคะ ได้หลายพี่น้อง พ่อใหญ่ว่าได้กินสองรอบสามรอบพู้นแหละว่าซั่น หมู่พ่อใหญ่ลาวก็สิไปจอบจ้ะ พอแต่เห็นตีลงอันในรูปเนาะ ลาวก็สิพาเมียลาวไปเบิ่ง ตีก็เลยว่านั่น ถ้าเจ้าไปเจ้าฮู้หม่องชวนข้อยไปนำแหน่เด้อ ตีว่า <laughs> ตีอยากไปเก็บไหมคะ สิได้ตื่นเต้นพี่น้องเนาะ ตื่นเต้นกันบัดทีนี้ โอ้ย ม่วนคักเด้อค่ะ อันตรงอันคูมูลเนี่ยค่ะ ก็มีนะจ๊ะ เมื่อก่อนก็เก็บกันอยู่หั่น นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปผ่าครึ่ง ล้างน้ำแล้วก็ผัดเลย ดอกงามคักเนาะ โอ้ย สะออน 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 พูดได้คำเดียวว่าสะออน ออนซอนมากจ้ะ นึกว่าหมดแล้ว เดี๋ยวไปรอนะคะเนาะ หาติได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะจ้ะ สิได้ม่วนนำกันเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เห็นจึ่งขึ่งคือทางอื่นเพิ่น แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ตะกร้าน้อยอะมันหลุด แล้วก็ตีก็ไปเก็บผักกูดมานำจ้ะ เดี๋ยวอันนี้ตีเก็บไว้ก่อน เชื้อเพิ่นจะแห้ง เชื้อเพิ่นจะแห้งจ้ะ นี่ อย่างสวยงามจ้ะพี่น้อง <laughs> ความสุขของตีพี่น้อง อย่าว่าตีเด้อจ้ะ อย่าถือสาตีเนาะ เดี๋ยวตีไปเก็บผักกูดมานี่ค่ะ นี่ผักกูดของตีก็เก็บมาได้ครึ่งตะกร้า เดี๋ยวมานั่งอันนั้นค่ะ ทำความสะอาด อันนี้จะไว้ตากแห้งค่ะ เนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ตีก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเนาะ เอาเห็ดสวยๆงามๆมาฝากกันค่ะ กะขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งมาติดตามกันในคลิปกับข้าวเนาะค่ะ ว่าตีสิพาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวอีหยังเนาะจ๊ะเนาะ สวัสดีค่ะ